เธอคิดว่าเธอเป็นใครทำเป็นเล่นตัวผิดคนซะแล้ว ไม่มีใครปฏิเสธแกสตอง
ฮ่าพูดถูกที่สุด
ผลักไสปฏิเสธอับอายขายหน้าคนไปทั่ว จะให้ฉันไปมองหน้าใครได้
ดื่มเบียร์ไหม
ดื่มนั่นเลยจะช่วยอะไรได้ล่ะ จิบขายขี้หน้า
ใครนายเหรอไม่มีทางแกสตองนายต้องรวบรวมความมั่นใจไว้ในตัวเองสิ มองดูตัวนายและกลุ้มใจหรือแกสตองซึมลงเป็นกองไม่ชื่นฉ่ำ ใครๆก็อยากเป็นเหมือนนายนะแกสตองถึงจะโดนทองหัวขมำอย่างนายมีใครเกินคนเขาพากันยืนยอสุดยอดเกินใครๆซะทุกอย่าง เป็นแรงบันดาลใจที่ใครยังคอยรอและเหตุผล ก็พอเห็นอยู่ทุกทาง มีใคร ไรอย่างแกสตองมีใครไว้อย่างแกสตองมีใครไหมที่ลำคอใหญ่เทียบได้เท่าแกสตองใครจะเข้มได้ขึงนายมีอีกไหมนี่กล้าแกร่งสมเป็นลูกผู้ชายลองไปถามดูสิทอมดิกและสแตนลีย์ตอบเป็นเสียงเดียวอย่างนี้ว่าจะขอเคียงข้างนาย มี ใคร ซุ่มอย่างแกสตองมาสุขุมอย่างแกสตองมีใครไหมที่ตรงข้างเขาก็บุ้มเหมือนแกสตอง
อย่างตัวฉันใครได้เห็นเป็นภาวะทุกทีสิ
ยอดเยี่ยมเกินใครนะแกสตอง
มาเลยลินเบียร์เอาเชียร์เข้าไป
แกสตองสี่ตัวจริงส่วนที่เหลือไม่เอาไหน
มีใคร ไรอย่างแกสตองใครดับไฟอย่างแกสตอง
เล่นมวยปั้มกันทีไรใครงับได้เขาแกสตอง
ใครที่ไหนจะลาละมึกอย่างเขานี่
เห็นไม่กล้าแบ่งให้ดูเป็นควันตา
จะมองหาความอ่อนไหวไม่เจอสักที
ใช่แล้วและทุกตารางนิ้วมีแต่คนอันดกหนา
เฉียบฉลุยอย่างแกสตอง
ยิ่งเวลาแข่งกันคนใครที่ทุยเหมือนแกสตอง
ก็ตัวฉันสิเชี่ยวชาญเรื่องการเคี้ยวการบ้วน
เต็มสิบให้แกสตอง
แต่ก่อนเมื่อหนุ่มๆฉันซุ่มกินแต่ไข่ไก่หมดสี่โลในวันเดียวอย่างเชี่ยวชาญ จนเป็นชายเต็มตัวเลยต้องเพิ่มปริมาณเป็นห้าโลจนตัวโตเกือบเท่าช้าง
มีใคร แม่นอย่างแกสตองเทสุดแสนอย่างแกสตอง
ถือเท้าเขาเยาห้องมองมาดแมนเหมือนแกสตอง
ระดับเขากว้างสุดงามที่ข้างฟ้าตั้งมากมาย
โอ้ยชาย แกสตอง
โอ้
ขอบคุณคุณไบรอันที่มาร่วมพากย์ร้องเพลงกับพวกเรา อย่าลืมไปกดติดตามคุณไบรอันได้ที่ช่อง มิสเตอร์ไบรอัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ